ฝากแฟนคลับหน่อยเลย
ฝาก ให้กำลังใจและติดตามด้วย เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับ นี่กันตึมมาแล้วพี่น้อง
ផែលផែលអើយនឹងអើយមិនដែលត្រូវថ្ងៃកំផែលទៅផែលអើយនឹងអើយមិនដែលត្រូវថ្ងៃប៉ះតែដុំដៃនឹងអើយនងកំរោទេនេះបងឃើញនាងស្រីនឹងអើយបងចង់តែទាបងឃើញចានាងស្រីនឹងអើយបងចង់តែទាចង់ໄວតែនឹងកំរោទេ
ทำงานแล้ว ยกแรก <laughs> เอา นี่ขยับยึกหน่อยยึกหน่อย จังหวะ ซ้ายโอ้ ซ้าย ซ้ายมั่นใจ ซ้ายล้วนๆซ้ายล้วนๆซ้ายต่อยซ้ายด้วยซ้ายมีจิ้มซ้ายด้วยต่อยซ้ายมั่นใจเลยปูต่อยได้ต่อยได้เฮ้ย ดีดีดี ดีดี ดีมากขยับขยับ ซ้าย ต่อยด้วยต่อยด้วย เดินไปเบียดไปเบียดไปอย่าหลุดอย่าหลุดต่อย ดันดันยัดเข้าไปต่อยเลยต่อยด้วยเตะขาเตะขาเตะขาโอ้ยนี่เตะขาต่อยมัน เสียไปต่อยคู่ไปต่อยไปต่อยเอาอยู่แล้วยับไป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 ได้ได้ยับไปไปขาน่ะเตะขาเลยได้ ดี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 ยับไปเลยเจ็บแล้วเจ็บแล้วยับไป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 ก่อนต่อยเลยยับไปเลยยับไปเตะยับเตะขา อย่าหลุดไปมาใจช่วยพลังหน่อยเสียงหน่อย เบียดเลยเบียดไปดีมากดีมากเบียดไปผู้ไปเบียดไปเตะบังด้วยมีซ้ายเดินเบียดไปเบียดไปซ้าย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 โอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย เอาเจ้า สวยงามสวยงามไป นี่ไปไปเจ้า เดิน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  ผู้มาผู้มาเดินเดินเดินผู้มาซ้ายซ้าย มาแล้ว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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหว ยับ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 เอ้ยเอ้ยยับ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 สามคนเอ้ยแม่ไม้มวยไทยแม่ไม้มวยไทยโอ้ย ได้ไม่ต้องมีเยอะหมดยกแล้วขอโทษพี่เขาด้วย ชูมือถ่ายรูปหน่อยครับ
ครับนี่เป็นฝ่ายชนะแดงนะครับ
ไปรอเลย
ที่ ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้
ที่เป็นกำลังใจให้ พูดสำเนียงบ้านเจ้าของด้วย
On arrive comme d'hab. Et quotidien, lâche, lâche ta moula. J'ai du saut en l'air, maintenant casse, on arrive comme d'hab. Et quotidien, lâche, lâche ta moula. J'ai du saut en l'air, maintenant casse. On casse, casse, avance, avance, on casse, casse, avance, avance, on casse, casse, avance, avance, on casse. Tous les cas, tous les cas, tous les cas, on casse, casse, avance.